สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับช่อง Challenge Trade ในคลิปนี้จะเป็นการกล่าวถึงออปชันซึ่งจัดเป็นเครื่องมือการบริหารความเสี่ยงที่เทรดเดอร์ต่างประเทศมืออาชีพได้ใช้กัน ก่อนที่จะไปสู่แนวทางการเทรดหรือเทคนิคต่างๆในการเทรดด้วยออปชันผมจะขอเริ่มต้นจากพื้นฐานของออปชันก่อนนะครับ ความหมายของออปชันก็คือออปชันคือสัญญาณการให้สิทธิ์ในการที่จะซื้อสินค้าหรือขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือดัชนี เป็นการตกลงกันณราคาหนึ่งตามระยะเวลาที่กำหนด และยังสามารถที่จะขายสิทธิ์สัญญาณออปชันโดยที่ผู้ขายจะเก็บค่าเบี้ยประกันเป็นค่าตอบแทน มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสับสนว่าการซื้อสิทธิ์หรือขายสิทธิ์ว่ามันคืออะไร โดยเฉพาะถ้าหากใครที่เพิ่งเคยได้ยิน แต่ถ้าได้ฟังจนจบคลิปนี้ท่านจะสามารถเข้าใจความหมายและคำศัพท์ต่างๆมากขึ้น และถ้าใครยังติดตรงไหนก็สามารถจะจดบันทึกไว้และย้อนกลับมาดูซ้ำได้ตลอดเวลาที่ต้องการนะครับ ออปชันนั้นจะถูกแบ่งออกมาเป็นสองประเภทก็คือ Call Option และ Put Option และ Call Option นั้นจะให้ผู้ถือ Option ไว้มีสิทธิ์ที่จะใช้หรือไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้ในการซื้อสินค้า ตามราคาที่ตกลงกันไว้ก่อนวันใดวันหนึ่ง และ Put Option ก็จะแนวทางเดียวกันนะครับ คือ Put Option นั้นจะให้ผู้ถือ Option ไว้ว่าจะใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้ในการที่จะขายสินค้า ตามราคาที่ตกลงกันไว้ก่อนวันใดวันหนึ่ง ราคาที่ตกลงกันว่าจะซื้อหรือขายณระดับราคานั้นจะเรียกว่า Strike Price หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าราคาใช้สิทธิ์ และภายในวันใดวันหนึ่งที่ตกลงกันไว้เราก็จะเรียกวันนั้นว่าวันหมดอายุ ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าคุณทำการซื้อ Call Option แสดงว่าตัวคุณเองจะได้สิทธิ์ทางเลือกว่า เมื่อราคามาถึงวันใดวันหนึ่ง เราจะใช้ทางเลือกออปชันนี้ หรือไม่ใช้ก็ได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าได้ซื้อ Call Option นับจากวันที่ซื้อไปจนถึงอีก สามสิบ วันข้างหน้า คุณมีทางเลือกที่จะซื้อหุ้นจุดๆๆที่ราคา หนึ่งร้อย บาท เมื่อไรก็ได้ ไม่ว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลง และถ้าในอีก สามสิบ วันข้างหน้า ถ้าคุณเกิดโชคดีราคาหุ้นตัวนั้นขึ้นมาที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับว่าคุณจะได้สิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นตัวนั้นในราคา หนึ่งร้อย บาทเอง แทนที่จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หรือถ้าคุณทำการเข้าซื้อ Put Option นับจากวันที่ซื้อไปจนถึงอีก สามสิบ วันข้างหน้า คุณมีทางเลือกที่จะขายหุ้น เอ็กซ์ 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 ที่ราคา หนึ่งร้อย บาทเมื่อไรก็ได้ และถ้าโชคดีในอีก สามสิบ วันข้างหน้า ราคาหุ้นตัวนั้นลงมาที่ แปดสิบ บาท เท่ากับว่าคุณจะมีตัวเลือกในการใช้สิทธิ์ในการขายที่ราคา หนึ่งร้อย บาท แม้ว่าราคาตลาดในปัจจุบันจะเหลือ แปดสิบ เท่ากับว่าเราสามารถที่จะขายได้ราคาสูงกว่าเมื่อนำไปขายในตลาดณตอนนี้ ตัวอย่างที่มักพบเห็นการซื้อ Put Option อย่างที่รู้จักกันดีก็คือการซื้อประกันรถยนต์ เพราะเมื่อคุณซื้อรถมาใช้เมื่อรถเกิดอุบัติเหตุทำให้รถเสีย เราก็จะไม่ต้องสูญเสียเงินในการซ่อมเพราะได้จ่ายค่าเบี้ยประกันรถไปแล้ว ซึ่งก็เหมือนกับการซื้อ Put Option เมื่อราคาลงมาเราก็จะไม่ต้องสูญเสียเงิน เพราะเราได้จ่ายค่าซื้อเบี้ยประกันการลงของ Put Option ไปแล้ว จึงไม่ต้องเสียเงินถ้าราคาตกลงมา การจ่ายเงินเพื่อนำความเสี่ยงออกไป จึงเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์มืออาชีพมักจะใช้กันในต่างประเทศนะครับ เราจะมาดูตัวอย่างการซื้อขายหุ้นโดยการใช้ออปชันมาบริหารความเสี่ยงกันนะครับ ในตัวอย่างจะเป็นการซื้อหุ้นที่บริษัท เทสลา นะครับ ด้วยจำนวนเงิน สองพัน ดอลลาร์ และจากนั้นก็จะทำการซื้อ Put Option ซึ่งเป็นเหมือนการทำประกันเอาไว้ โดยราคาที่ซื้อเบี้ยประกันนั้นจะถูกการคำนวณมาจากด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างออกมา ซึ่งเรื่องนี้จะมีอยู่ในคลิปต่อไปนะครับ ตัวอย่างสมมุติคุณจะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันเท่ากับ ห้าร้อย ดอลลาร์ และจะครอบคลุมไปในอีก สามสิบ วันข้างหน้า โดยผมจะขอแบ่งเป็น สอง scenario ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในสถานการณ์แรกหลังจากที่คุณซื้อหุ้นและซื้อ Put Option ของหุ้น Tesla ที่ราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อหุ้น และจากนั้นราคาได้ขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อหุ้น ดังนั้นคุณจะมีกำไรอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ และถ้าคุณซื้อจำนวน หนึ่งร้อย หุ้น คุณก็จะกำไรเท่ากับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ และจากก่อนหน้านี้คุณจะทำการจ่ายค่าเบี้ยประกันอยู่ที่ ห้าร้อย ดอลลาร์ ดังนั้นเมื่อหักค่าเบี้ยประกันที่จ่ายไปจะเหลือกำไรอยู่ที่ ห้าร้อย ดอลลาร์ ในสถานการณ์แรกราคาขึ้นจะได้กำไรจากการซื้อหุ้น แต่ขาดทุนจากค่าเบี้ยประกันที่ไปซื้อ Put Option สำหรับคนที่ขายออปชั่นหรือขายประกันให้ครั้งนี้ ก็จะได้รับเงินอยู่ที่ ห้าร้อย ดอลลาร์เข้ากระเป๋าไปอย่างสบาย มาที่อีกสถานการณ์นะครับ กรณีถ้าราคาลงมาเป็น เก้าสิบ ดอลลาร์ต่อหุ้น เท่ากับว่าราคาจะถูกลงมาที่ สิบ ดอลลาร์ และจำนวนหุ้นที่ถืออยู่ก็คือ หนึ่งร้อย หุ้น ดังนั้นคุณจะขาดทุนเท่ากับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ แต่ก็ยังมีเรื่องโชคดีที่ก่อนหน้านี้เราได้ซื้อประกันการลงของราคามา แม้ว่าราคาหุ้นปัจจุบันจะอยู่ที่ เก้าสิบ ดอลลาร์ แต่เราก็จะมีทางเลือกเพื่อที่จะขายหุ้นที่ราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ต่อหุ้นได้ ดังนั้นสถานการณ์นี้คุณจะไม่ขาดทุนจากราคาหุ้น แต่จะต้องจ่ายไป ห้าร้อย ดอลลาร์ เป็นค่าซื้อประกัน แต่ก็ยังดีกว่าที่จะต้องขาดทุนที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ ในสถานการณ์ที่สอง ราคาหุ้นลงจะขาดทุนจากการซื้อหุ้น แต่จะใช้สิทธิ์ในการขายหุ้นในราคาเดียวกับที่เข้าซื้อหุ้น ส่งผลให้หักลบกลบกันไปเป็นศูนย์ แต่จะขาดทุนจากค่าเบี้ยประกันของ Put Option ที่ ห้าร้อย ดอลลาร์ ทีนี้เราก็จะเข้าใจหลักการของการทำหลักประกันความเสี่ยงแล้วนะครับ ก่อนจะไปต่อเราจะมาทบทวนกันอีกนิดนะครับ ที่ผ่านมาจะเป็นการกล่าวถึงการซื้อ Put Option ซึ่งก็เหมือนกับการซื้อประกัน ถ้าเป็นการลงทุนในหุ้น ส่วนการขาย Put Option ก็จะเป็นเหมือนกับเราเป็นฝั่งตัวแทนของการขายประกันสำหรับธุรกิจประกันภัย ทีนี้จะมาถึงเหตุผลของการซื้อ Call Option นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นตัวใดตัวหนึ่ง แต่ถ้าคุณกำลังจับตาดูหุ้นตัวนั้นอยู่ และมีปัญหาเดียวที่จะยังไม่เข้าเพราะหุ้นตัวนั้นอาจจะราคาแพงเกินไป ดังนั้นถ้าจะซื้อก็ต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือการซื้อตัวเลือก Call Option นั่นเอง ซึ่งจะทำให้คุณต้องจ่ายเงินเพียงเล็กน้อยกับค่าเบี้ยประกัน เพื่อรับสิทธิ์ซื้อหุ้นในภายหลัง อย่างเช่น ราคาหุ้นเทสลาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อหุ้น และเพื่อที่จะซื้อหุ้น หนึ่งร้อย หุ้น คุณจะต้องจ่ายเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ แทนที่เราจะวางเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์เข้าไปเพื่อซื้อหุ้นเทสลา แต่เรากลับจะไปซื้อ Call Option ที่ราคา Strike Price ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์แทน โดยจะมีตัวเลือกว่าอีก สามสิบ วันจะมีการหมดอายุทำให้เรามีสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นจำนวน หนึ่งร้อย หุ้นที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ได้ตลอดเวลาในช่วง สามสิบ วันข้างหน้า ตอนนี้ก็จะเป็นราคาที่เราจะต้องจ่ายเพื่อครอบครอง Call Option โดยปัจจัยที่กำหนดราคาที่จะต้องจ่ายนี้จะมีหลายปัจจัย แต่ตอนนี้เราจะสมมุติว่าเราจะต้องจ่าย ห้าร้อย ดอลลาร์ในการได้สิทธิ์มาครอบครอง จากการเข้าครั้งนี้เราจะมี สอง เหตุการณ์นะครับ ในเหตุการณ์แรกหลังจากได้ซื้อ Call Option มาได้ที่ราคา Strike Price หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อหุ้น และราคาขึ้นไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ต่อหุ้น เท่ากับว่าเราจะได้กำไรเท่ากับ สิบห้า ดอลลาร์ต่อหุ้นที่ซื้อมา หนึ่งร้อย หุ้น จึงจะได้เงินมาทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ แต่ทว่าก็จะมีการจ่าย ห้าร้อย ดอลลาร์สำหรับการซื้อ Call Option เท่ากับว่าเราจะเหลือกำไรอยู่ที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ บางคนนะครับอาจจะมองว่าถ้าเป็นแบบนี้เราก็นำเงินไปซื้อหุ้นก็ทำเงินได้มากกว่า ทำไมต้องมาซื้อออปชั่น จากในตัวอย่างที่พูดมาเราอาจจะมองเพียงฝั่งเดียวนะครับ แต่ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่สองจะเป็นเช่นไรเราจะมาดูกันต่อครับ ถ้าราคากลับตกลงมาเป็น หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อหุ้น จากที่ซื้อ Call Option มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อหุ้น ออปชั่นนี้ที่เราได้ซื้อมาที่ ห้าร้อย ดอลลาร์ และให้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แต่คงไม่มีใครที่จะต้องการซื้อหุ้นในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ในขณะที่ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ และถ้าจำกันได้ว่า Call Option จะเป็นทางเลือกให้สิทธิ์เราในการที่จะซื้อ แต่คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิ์นี้ก็ได้ ในกรณีนี้นะครับ เราจะยอมขาดทุนจากค่าที่ซื้อ Call Option มา ห้าร้อย ดอลลาร์ แต่ก็ยังดีกว่าที่จะขาดทุนจากราคาที่ตกลงมาถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อหุ้น ซึ่งเรามีอยู่จำนวน หนึ่งร้อย หุ้น เท่ากับเราจะขาดทุนถึง สองพัน ดอลลาร์เลยทีเดียว และนี่ก็คือประโยชน์จากการเข้าซื้อ Call Option เพราะเราสามารถที่จะใส่เงินลงทุนน้อยลง และได้รับความเสี่ยงที่น้อยลงตามไปด้วย แต่ก็ต้องแลกกับการที่เรายอมจ่ายค่าเบี้ยประกันภัย ซึ่งถ้าเป็นออปชันในตลาดการเงินจะเรียกค่าเบี้ยประกันภัยนี้ว่าค่าพรีเมียม ซึ่งค่าพรีเมียมเราสามารถที่จะนำมาใช้ในการเทรดได้ หากคุณทำการมองว่าตลาดลง แล้วก็ทำการซื้อ Put Option และต้องให้หุ้นตัวนั้นลง กับการถ้าคุณมองว่าตลาดจะขึ้นก็ซื้อ Call Option และหวังว่าราคาหุ้นนั้นจะกลับขึ้นไป แต่การเทรดเพียงแนวทางนี้ผลกระทบจากการผิดฝั่งก็จะค่อนข้างรุนแรงนะครับ และในคลิปของซีรีส์ Option นี้จะมีการเปิดเผยแนวทางที่ดีกว่านี้ในการเทรดด้วย Option ดังนั้นแล้วถ้าคุณชอบการเรียนรู้ไปพร้อมกับเรา อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ